เออเอาหมอบผลงานเพลงนี้ซาซาให้แม่เฮากันแล้วกันค่ะพักพักช่วงจักหนึ่งเบรกกันแล้วกันค่ะแม่ เพลงซากันนั่งยิ้มให้อีหลาได้เด้อแม่เด้อ ดีกว่าก็แค่มาก่อนนอกนั้นถูกบั่นทอนใจ ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครบ่แน่ใจและบอกลาทาง รู้เพียงว่าอายแค่เขา ห่วงใยเขาในทุกอย่างเรียกน้องว่าแฟนทุกคำแต่การกระทำเหินห่าง อยู่ในที่สว่างยกย่องเราดุจนางพญา ให้มีหน้ามีตาควงออกงานสังคมเด่นดัง แต่คนที่อายห่วงหาลับตาแวะไปเคียงข้างเป็นห่วงเป็นใยเขาจัง เหมือนดังคำคนเขา ว่า มาก่อนได้นะ คนมาช้าได้ใจความรักก็เธอทูลให้หัวใจก็สุดบูชาโทอ่อนคำหวานกับเขาแต่กับเราแค่ถามยังน่า รับเกียรติแต่เสียน้ำตาบ่เลิกราแต่โดนเลิกรัก ทำตามหน้าที่กับเรา กับเขาทำตามหัวใจ อยู่แบบยื้อๆกันไป ต่างอะไรกับการอกหัก ร้องไห้ไม่รู้กี่หน มีแฟนเป็นคนหมดรัก เจ็บนานกว่าการอกหัก เสียมากกว่าเสียน้ำตา โอ้ยแม่ขอเพลงผู้หญิงหัวใจอีสานว่าสัน ขอบพระคุณหลายๆสำหรับความหักความแพงจากพี่น้องชาวอำเภอบ้านผืออีพ่ออีแม่เฮาพี่น้องชาวอุดรธานีสู้ผู้สุคนค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจเด้อ มาก่อนได้นะคนมาช้าได้ใจความรักก็เธอทูลให้หัวใจก็สุดบูชาโทอ่อนคำหวานกับเขาแต่กับเราแค่ถามยังน่า รับเกียรติแต่เสียน้ำตาบ่เลิกราแต่โดนเลิกรัก ทำตามหน้าที่กับเรา กับเขาทำตามหัวใจ อยู่แบบยื้อๆกันไป ต่างอะไรกับการอกหัก ร้องไห้ไม่รู้กี่หน มีแฟนเป็นคนหมดรัก เจ็บนานกว่าการอกหัก เสียมากกว่าเสียน้ำตา มาก่อนกระไดแต่นา บัดผู้มาซานิตี้บไดหัวใจของอายผู้เดียว ประมือสัดส่วนให้ยีลาแน่ค่ะ เออ โอเคว่าละอาย ผู้หญิงหัวใจอีสานว่าสั่น เออ ได้บ่ได้บ่จานได้บ่ได้บ่ ยังอยู่ในช่วงของเพลงช้านะ เอออีแม่ขอมายาวๆเลยชิวๆเนาะแม่เนาะห้องมือนี้เนาะ ปกติแล้วจะมีแต่แบบว่าเอ้ยแม่ห้างจะค่อยเออเออ
ใช่ใช่ วันนี้มา
อ่า
ชิวๆก่อน
คือคือไม่แน่ใจแล้วว่าตอนนี้ใครดีดกว่ากันนะคะระหว่างข้างล่างกับข้างบนนะ
ขั้นล่างน่าจะดีกว่านะดูทรงแล้ว
อ่า จ้าแม่เออมารัวๆเลยเขานี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ พูดผู้ใดก่อแม่ ผู้ใดก่อ
ฮ่าฮ่าอีกแล้ว
<laughs> นอนมาท่านลูกอยู่แม่อยู่เฮียนเลย
อ้อ ขอบคุณครับ
ว้าว
ช่วงขอเพลง
ว่าโสดกับจีบอะไรอยู่ <laughs> โอโอเคป่ะอาจารย์ ฮะ เอาก็ขอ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 เคลียร์กันแป๊บนึงนะแม่นะ
ครับผม
นะแม่เด้อเออโอ้ย เอากินน้ำทาโอเคโอเคอาจารย์มันสิเงียบไปบ่รั่วกองทาเนี่ย
<laughs> เอาเสียงกินน้ำไม่เงียบครับ
มันสิปูดน้ำโอ้ยไปตาสร้างเนาะเอฟเฟกต์เสียขาวๆเนี่ย ว่าไปตับมาปันไหนตัวเดียว เอาเอาเอาพ่อสังเขปอาจารย์อ่ะได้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 ค่ะได้ได้
อ่า สัก intro ขึ้นแล้วก็จบเลยอาจารย์
เออ มันว่าจังไหนขึ้นเดือดร้อง <laughs>
มุกครับ อันนี้มุก
อ่าโอ้ย
มุก
ยานที่แม่ล้ำซะเนี่ยก็เลยจ่าจังหน่อย ฮะ
อะไรนะแจกศาลา
ศาลานั่งเล่นเพิ่นแจกศาลาไป
ศาลานั่งเล่น อ๋อนั้นเหรออ๋อ
อ๋ออาจารย์มือฟืมอยากได้ศาลา
อ๋ออยากได้ศาลานั่งเล่น
ซอค่ะอาจารย์มือฟืมอยากได้ศาลานั่งเล่น โอ้ย <laughs> อ้าวมาค่ะ ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอ้ละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อคนนี้ยังมียี่ห้อ อีสาน น้ำโขงชีมูลบุญคุณข้าวเหนียวฮีดของโบราณ โอบกอดหัวใจอีสานบ่มี มือปล่อย ไต่คันแท่นากินน้ำห้อยควายจำได้ เสมอ บาดแผลความจนที่เจอแปลรูปมาเป็นพลังห้ามถอย ซอกคนจนเบลอกว่าจะเจอฝันเนิ่นนานและคอยต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อยในวิชา อดทน ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมไม่เกียดความจน เมื่อก้าวพ้นทางเดินกันดาร โอ้ ฮะโอ ละนอ โอ้ ฮะโอฮะโอ ละนอ ไอ้บอกหากันเรารักความเป็นอีสานได้บ่ กลิ่นปลาแดกไอ้หอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนา ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุนบ่หลายหัวใจอีสานหากอายบอกว่าฮักกันต้องสอบให้ผ่านวิชา หักจริง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับอีแม่ขอเพลงมาอีแม่ลองซอยลาได้เด้อ อ่ะผลงานเพลงสาผลงานเพลงนี้จะหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมให้เกียรติความจน เมื่อก้าวพ้นทางเดินกันดา บ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเว้าลาวน้ำกันทุกคน เมื่อเจอไทยบ้าน เดียวกัน ขอบคุณหลายๆทุกความหาความแพงจากพี่น้องแฟนเพลงค่ะมอบให้สาวหมอลำ ผู้น้อยผู้นี้กับบ่น้อยปานใดเด้ <laughs> ขอบพระคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกแห่งใจทุกๆกำลังใจจากพี่น้องเฮาทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณทุกๆเสียงปรบมือจากแฟนๆค่ะยังบ่ทันได้จบได้แม่เดี๋ยวช่วงนี้
ยังอีกยังอีก
นะคะพูดพูดเหมือนจะจบเลยเมื่อกี้
ใช่
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้นะคะฝากส่งต่อกับพี่บ้าว
อ่าระหว่างช่วงไปเปลี่ยนชุดอีกชุดหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคืนมาใหม่เด้อแม่เด้อขอบคุณหลายๆ
สวยๆอีกชุดหนึ่ง ครับผมเดี๋ยวอยู่กับหนุ่มหนุ่มใต้สักหนึ่งช่วงนะครับผมแม่แม่วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มาจังหวัดอุดรนะครับมาภาคอีสานก็เหมือนครั้งแรกของผมด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเด็กใต้สุราษฎร์ โอ้โหมโนราเลยเออ แม่แม่ก็ คอยช่วยปรบมือเออคอยช่วยส่งเสียงนะครับปกติไปเล่นคอนเสิร์ตก็จะขอเสียงคนโสดคนโน่นคนนี่แต่ดูหน้าเวทีแล้วน่าจะยากเลยวันนี้ คนโสดน่าจะยากมากเลยเออ คนไหนสามสิบปีบ้างครับส่งเสียงหน่อย โอ้โหมีอยู่สองคนสี่สิบส่งเสียงหน่อยครับ ห้าสิบส่งเสียงหน่อย หกสิบส่งเสียงหน่อย เริ่มเยอะแล้วเจ็ดสิบส่งเสียงเลยครับ โอ้โห เจ็ดสิบเยอะมากวันนี้ เอาแค่เจ็ดสิบพอนะ ขึ้นกว่านี้ไม่ไม่ไม่ขอเสียงแล้วโอเคเดี๋ยวจะพาไปลงใต้สักหนึ่งช่วงนะครับเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมกันนะครับผมเมื่อกี้อีสานไปแล้วหมอลำไปแล้ว ช่วงนี้พาลงใต้สักหนึ่งช่วง รบกวนแม่แม่ทุกคนปรบมือตามจังหวะหน่อยได้ไหมเออให้ตื่นกันหน่อยตื่นตัวหน่อยงานบ่ายงานเช้าสดชื่นสดชื่นกันหน่อยเออปรบมือปรบมือปรบมือลงใต้สักช่วงมาแม่แม่อ้าวแม่แม่เปรียมตัวเปรียมตัว ไป อันไหนใจผีบ่าวมันจะควงแขนน้องผีอยากอีรองบอกน้องจังหู อ่ะน้องรู้ไหมน้องมาทำไรไม่ถูก ความสุขมันมีที่ได้เห็นหน้าน้องผีอยากอีรองบอกน้องรู้ไหม มีความสุขและอีตายที่ได้เห็นหน้ามุก ความสุขมันมีแฮปปงแฮปปี้หนังเยี่ยมตาปีพันนี้มันร้อยคิดถึงน้องจอยคนเทรอยอ้าวรักแรงน้องเฮ น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเฮ น้องตาน้องนั้น ชอบน้องจริงเว้ยน้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่มันจมปลักแล้วก็ว่ารักแล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องอ้าวอันไหนใจผีบ่าวมันยังควงแค่น้องผีอยากอีรองน้องสวยจังหู กินไอไรไปไม่รู้น้องโบน่ารัก ความสุขมันมีแฮปปงแฮปปี้หนังยิ้มตาผีแบบนี้มันร้อยคิดถึงน้องจอยคนที่รอยป้ารักแรงน้องเฮ น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเฮ น้องซาน้องนั้น ชอบน้องจริงเว้ยน้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่มาจมปลักแล้วก็ว่ารักแล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องอ้าว ขยับร่างกายกันได้นะจ๊ะ เฮ้ อันไหนใจผีบ่าวมันยังควงแขนน้องผีอยากอีร้องบอกน้องจังหู อันน้องรู้ไหมน้องทำได้ไม่ถูก ความสุขมันมีที่ได้เห็นหน้าน้องผีอยากอีร้องบอกน้องรู้ไหม มีความสุขและอีตายที่ได้เห็นหน้ามุก ความสุขมันมีแฮปปงแฮปปี้หนังยิ้มตาผีแบบนี้มันร้อยคิดถึงน้องจอยคนเทรอยรักแรงน้องเฮ น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเฮ น้องซา น้องนั้น ชอบน้องจริงเว้ยน้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่มันจมปลักแล้วก็ว่ารักแล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้องสุดท้ายมารักแรงน้องเฮ้ น้องน้องน่ารัก สวยแรงน้องเฮ้ น้องซ่าน้องนั้น ชอบน้องจริงเว้ยน้องเจนพี่ก็รัก หัวใจพี่มันจมปลักแล้วก็ว่ารักแล้วว่าหัวใจของพี่ยกให้น้องน้อง เจ๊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  ฮึบฮึบ เสียงประมือดังๆหนึ่งเท อ้าว เฮ้ยเฮ้ยพิเศษสำหรับแม่แม่พ่อพ่อทุกคนครับผม